สวัสดีนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเตะคนออกจากระบบในไอจีนะครับผม หรือว่าจะดูว่ามีเครื่องไหนบ้างที่เข้าไอจีเราอยู่นะครับ ขั้นแรกกดไปที่ 3 จุดข้างบนเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ส่วนบัญชีนะครับ แล้วก็รหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัยนะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็ตำแหน่งที่คุณเข้าสู่ระบบ แล้วก็เลือกบัญชีนะครับผมว่าเราจะเตะบัญชีไหน ว่าดูบัญชีไหน ผมจะเป็นแรกนะครับ นี่นะครับผม มันจะขึ้นบอกนะครับว่าเครื่องไหนเข้าไอจีเราอยู่ เราก็ดูตามนี้เลย ต่อไปเป็นขั้นตอนการเตะนะครับผม หรือว่าการเด้งเขาออกจากไอจีเราเอง มันสามารถเลือกได้ครับผมว่าจะเลือกกี่เครื่องเด้งออก หรือว่าจะเลือกทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ ก็จะเตะออกทั้งหมดเลย เขาก็จะออกจากไอจีเราทั้งหมดเลยนะครับ แล้วผมจะยกตัวอย่างเตะสักเครื่องหนึ่งนะครับผม ลองเตะออกจากระบบ เนี่ยครับผม แล้วเครื่องนั้นก็จะออกจากระบบ แล้วมันก็จะเด้งออกจากระบบนะครับ ง่ายไหมครับ ผมแนะนำนะครับผม ถ้าใครไม่อยากให้ใครเข้าไอจีได้อีกนะครับ ผมแนะนำให้เป็นขั้นตอนการเปลี่ยนรหัสผ่านดีกว่านะครับ มันจะเด้งออกแล้วก็เขาจะไม่สามารถเข้าได้อีกเลย ผมแนะนำนะครับ